สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่คือยิ้มแย้มแล็บนะครับ ตอนนี้นะครับเราจะมาทำงูไฟกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ ส่วนประกอบก็คือมีทรายนะครับ นี่ส่วนประกอบอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำตาลไอซิ่งนะครับสี่ส่วนแล้วก็เบกกิ้งโซดาหนึ่งส่วนนะครับ ผสม ให้เข้ากันนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำมัน น้ำมันก๊าซนะครับ อันนี้พ่อบอมจะใช้เป็นน้ำมันก๊าซนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันดูเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ใส่น้ำมันไปนะครับ กิจกรรมนี้นะครับ ต้องมีผู้ใหญ่คอยดูแลนะครับ เพราะว่ามันอาจจะอันตรายนิดนึงนะ เล่นกับไฟนะ อ่ะแค่นี้พอละ น่าจะได้แล้วนะครับ และ ใส่ตัวนี้นะครับเข้าไป อันนี้เมียมอยากช่วยคุณพ่อเหรอ มา อ่ะใส่เป็นหลุมใส่ตรงหลุมหลุมหลุมหน่อยนึง อ่า อ่าหยิบใส่ได้ค่ะ กิจกรรมนี้หนูยิ้มหนูแย้มทำเองสองคนได้ไหม ไม่ได้ ต้องมีผู้ใหญ่ดูแล ต้องมีคุณพ่อคุณแม่ดูแลด้วยนะคะ อ่า เพราะมันอันตราย มีไฟด้วยนะครับ น้องๆก็เหมือนกันนะครับ เล่นเองไม่ได้ได้นะครับ
อันนี้อยากทดลองให้หนูยิ้มหนูแย้มดูเฉยๆเนาะ
อ่า อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ ให้หนูยิ้มแย้มออกไปห่างๆนิดนึง อันนี้นะครับ เดี๋ยวพ่อบอมจะลองทำดูนะครับ อ่ารอดูนะครับ ยิ้มแย้มดูนะ ฮึบ ดูนะครับ
ตอนนี้
นี่ยิ้มแย้มมาอยู่ใกล้ๆดูได้ค่ะ มาอยู่ประมาณนี้นะคะ
ตอนนี้นะคะ จะเห็นปฏิกิริยา มันมีสีดำๆ
อ่า มีสีดำๆพุ่ง
พองขึ้นมานะคะ พุ่งขึ้นมา
เริ่มพุ่งขึ้นมาเห็นไหมครับ
สูงขึ้นมาไหมคะเมื่อกี้
จากเมื่อกี้อันเล็กๆนิดเดียวเห็นไหม เห็นไหมอันเล็กๆนิดเดียวเลย
ยิ้มแย้มมองใหญ่เลยนะคะ
โอ้ อ่า
เดี๋ยวเราไปดับ ดับไหม
ดับแล้ว
อู้ดับแล้ว ไปดูไหม
นี่ดับแล้วนะครับ
ยิ้มแย้มไปดูใกล้ๆไหม
ดูใกล้ๆไหม แต่มันอาจจะร้อนได้นะคะ ร้อนนะคะ อันนี้ร้อนได้นะคะ เดี๋ยวพ่อลองดูก่อน ให้พ่อลองดูก่อนนะคะ
ร้อนไหม
มันเหมือนเป็นขี้เถ้าอะลูกดูดิ
เออ มันเหมือนไปขี้เถ้าเลยเนาะ
แตะเบาๆได้ค่ะ นี่ไงอ่ะ แต่ร้อนนิดนึงนะคะแต่นิดนึงนะคะ
เดี๋ยวดูก่อน
ต้องสะบัดสะบัดเลย
พ่อ พ่อบีบบีบให้ดูหน่อยสิคะ
เหมือนขี้เถ้านะ
อ๋อ มันเหมือนขี้เถ้าดูมือ
อืมอืมแต่ก็มันร้อนๆนิดนึงนะครับแต่ฉะนั้นเด็กๆก็ไม่ควรเล่นนะครับ แล้วก็มีกลิ่นเหม็นของน้ำมันด้วยนะครับ ดูข้างล่างมันก็ยังมีเหมือนน้ำตาลไอซิ่งอยู่เลยอ่ะ ดูสิ
อืม
แล้วก็เหม็นน้ำมันด้วย โอเค เดี๋ยวต้องทำอ่ากลบให้ดีๆนะครับ ไม่งั้นอาจจะมันอาจจะมาลุกขึ้นมาได้นะครับ โอเค
ใส่ดินกบอืม
ดินกลบให้สนิท อ่า นี่ไงพอทีแล้วนะ นี่ ต้องทำให้มันดับสนิทจริงๆ เพราะว่ามันอาจจะมีความร้อนอยู่อาจจะลุกได้ ต้องทำให้ดับจริงๆนะคะ
อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ